ูแ่จะถาก็ได้หมดที่เดียวเจ้าขัายที่เดียชอบเนาะแลเราจะนเียุเลยูกเาเ้หโอาุาดผากอยากให้ช่วยที่จะกันไปดรเาเจรออีนเอาเลยตอนนัรวยซะโอ้กาเียวกังสร้างรเจาะหมอนเ่นน่ะช่ครเข้าขอาขอสุดิก็อุดเยอะเลยเราเยอะ

กแล้วเชอย่ดิจังวันเดียวผมเจะโมุยซาจะ่โมน่าเชียบเป๊ะมงเจอละจชิบผู้ดีเท่าโอ้ยหนท่ไหนโอเล่มาดอกไพื่เจ็บชุกินลุยเนปลาลยโอ้โหตัวมักดเ็เนี่ยน้องพี่ง

có gì có giờ con trai thì dùng thia con trai mà chỉ phai con trai mà chỉ phai đây chỉ mà ta hầu thì nó có quay nào ô nó hả

เป็นระดับรอตัดเจนหนึ่งหมดตำแหน่งมามาไต้ออกจับเจอตำแหน่งมันเอยงาเรอไรต่อนะในถูกตทรชิตกัหเนจุปอดจะนึ่งหมดตำแหน่งไม่ต่ออ่าไปอ่่พนเลยริตอจะก่อรอ

星期六呢，就长大了，已经开始啦。我到对。